ครับผมสวัสดีครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาพับจรวด2หัวกันนะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นจรวด2หัวอีกลำหนึ่งนะ โอเค เดี๋ยวมันจะมีความแตกต่างกันอยู่ที่ปีกนะครับลำนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราก็พับกระดาษมาเป็นรูปครึ่งกลางนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ครึ่งกลางแนวนอนเหมือนเดิมแบบที่เราเคยพับกัน ลำนี้นะจรวด2หัวลำนี้ก็ เน้นไปที่ดีไซน์อีกเช่นเคยนะ เรื่องการร่อนนะครับ ว่าจะนานหรือไม่นานเนี่ยก็ อาจจะไม่ค่อยสันทัดสักเท่าไหร่ <laughs> เราเน้นไปที่ดีไซน์มันนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะพับ ไม่ <laughs> โอเคนะครับ เสร็จแล้วเราจะพับ <coughs> มาเป็นสามเหลี่ยมทางด้านซ้ายก่อน นะครับ พับตามกันมาเรื่อยๆ ใจเย็นๆนะครับ พับไปเรื่อยๆ ผมก็ <laughs> หายไปนานนะครับ ประมาณ2อาทิตย์ ก็ติดภารกิจนิดหน่อยนะ ต่อไปนี้ก็กลับมาพับเหมือนเดิมนะครับ เรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้วก็พับมาทางด้านขวา นะครับ ประมาณนี้นะครับ เราจะได้รอยประมาณนี้ ต่อไปเราจะพับลงนะครับ พับมา แล้วให้สังเกตตรงในส่วนของตรงเส้นตรงเนี้ยนะครับ ให้มันมาเท่ากันกับตรงนี้ เห็นไหม นะครับ เส้นตรงเนี้ย วัดให้มันมาเท่ากัน ปึ๊บ เท่ากัน แล้วก็กดไว้ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ วัดให้มันเท่ากัน จึ๊บ พอได้แล้วเราก็ค่อยๆกด นะครับ ค่อยๆกดมันลงมา ฟึบ แบบนี้ มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ต่อไปเลย เราก็จะพับมันเข้ามา จึ๊บ แบบนี้นะครับ เห็นไหม ฟึบ ฟึบ เห็นไหมครับ มันก็จะลงรอยพอดีนะ จริงๆมันก็เหมือนกับเราพับสามเหลี่ยมแบบนี้แหละนะครับ แต่เราทำรอยให้มันง่ายขึ้น โอเคนะครับ เสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะพับ ทางด้านขวาขึ้นมาก่อน แบบนี้ นะครับ ก็พยายาม ทำให้มัน เท่าๆกัน นะ ลำนี้เราจะเน้นไปที่ดีไซน์ในช่วงของหัวมัน2หัว แล้วก็ในช่วงของปีก เราจะทำปีกมันปีกโค้งนะครับ ลำนี้จรวด2หัว เน้นดีไซน์นะครับ เน้นดีไซน์ลำนี้ เสร็จแล้วนะครับ เราจะพับทางด้านขวา เป็นมุมสามเหลี่ยมนะครับ หัวแหลมแบบนี้อีก แล้วก็ทางด้านบนนะครับ เหมือนเดิม ปึ๊บ พับเป็นสามเหลี่ยม ก็จากหลายๆคอมเมนต์นะครับ ที่คอมเมนต์ก่อนๆนี้ เดี๋ยวให้พับอะไรหลายๆอย่างเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆทยอยพับลงให้นะครับ อย่างเช่นพับปืน พับรถ พับ เครื่องบินลำเล็ก พับอะไรเนี่ย นะครับ ได้หลายอย่างเลย เดี๋ยวเรามาทยอยพับ กันไปเรื่อยๆนะ ไหนว่าจะเป็นพับไดโนเสาร์คอยาวอะไรต่างๆเนี่ย นะครับ เดี๋ยวเรามาทยอยพับไปเรื่อยๆกัน ตามมาเลยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ด้านบน ก็ ค่อยๆพับไปเรื่อยๆ ชิวๆนะ โอเคครับ เมื่อเราได้ลักษณะนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาพับ ให้มันเข้ากับรอยที่เราได้ทำไว้ จึ๊บ หันมาทางนี้นิดนึง ปึ๊บ นะครับ แล้วก็ดูตรงรอยตรงนี้ ค่อยๆดันมันขึ้นมา จึ๊บ เห็นไหมครับ แล้วฝั่งนี้ปึ๊บ ก็พับมาตามรอย ปึ๊บ เห็นไหมครับ ให้มันลงรอยตรงนี้ แล้วก็ ค่อยๆจับปลายแหลมตรงนี้นะครับ นี่ แล้วก็ค่อยๆกดมัน แล้วก็พลิกไปด้านหน้า จึ๊บ แบบนี้ นะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ชึบ ปึ๊บ มันจะมีรอยของมันอยู่แล้วอะ มันจะค่อนข้างง่าย งั้นเรามาจัดให้มันดีๆสักหน่อย จึ๊บ จึ๊บ นี่ จึ๊บประมาณนี้นะครับได้ละ ต่อไปเนี่ยเราจะพลิกด้านนี้นิดนึง ชึบนะครับแล้วก็จะพับ ในส่วนของตรงเนี้ยลงมานะครับให้มันสุดตรงนี้เลย พับหัวมันลงมา เห็นไหมครับมันก็จะกลายเป็นไอ้สองหัวละ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพับครึ่งกลางเลยนะครับพับครึ่งกลางฟืบพับเข้ามา นี่ลักษณะนี้ เป็นไง นะครับ ได้แล้วนะครับช่วงลำของมันเหลือช่วงปีกแล้วก็ เราจะพับตรงนี้ลงนะครับให้มันประมาณนี้นะครับแล้วก็ ดูในส่วนของด้านหลังตรงนี้นะครับให้มันเท่ากัน เพราะว่าลำนี้เราเน้นดีไซน์นะครับเราไม่ได้ ไปร่อนนะ หรือใครจะนำไปร่อนก็ได้นะครับมันก็ร่อนใช้ได้อยู่นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง วัดให้เท่ากันเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย จิ๊บจิ๊บ เมื่อเราได้ปีกสองข้างแบบนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำ รอย มนให้มันนะครับทำรอยมนให้มันให้ปีกมันมีส่วนโค้ง แล้วก็ใช้อะไรก็ได้นะครับที่เป็นลักษณะกลมๆนะครับหรือใช้ปากกานะครับเป็นแท่งแบบนี้ก็ได้นะตอนนี้ผมใช้เป็น liquid paper แล้วกัน เราก็จะนำมันมา ประมาณนี้ใส่กับช่วงปีกของมันนะครับแล้วก็ค่อยๆพัน ใช้ปากกาใช้ อะไรก็ได้นะครับแท่งเล็กๆนะแต่ผม ขอใช้เป็นลิควิดแล้วกัน ครับค่อยๆพับมัน นะครับค่อยๆม้วนมันเบาๆนะ เข้ามาเรื่อยๆให้มันสุดตรงนี้ ประมาณนี้ ชึบ เปิดออกมาฟึบเห็นไหมครับ นี่ ฮะ เท่ไหม นะ แล้วก็อีกข้างหนึ่งนะครับ ตรงนี้ต้องค่อยๆนิดนึง ค่อยๆม้วนมันเข้ามา ชิบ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  ชิบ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  พอมาถึงตรงนี้ก็ โอเคถือว่าใช้ได้ปึ๊บไหวออกมา ชิบนี่ นี่นะครับ เจ้าจรวด2หัวปีกมนของเรา <laughs> นะครับปีกเคิร์ฟๆหน่อยนะลำนี้ เป็นไง นะครับเสร็จไปอีกหนึ่งลำนะ นี่แหละครับจรวด2หัวนะครับ เป็นไงเป็นไงโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ ครับผมยังไงก็ลองพับกันดูนะครับก็ สำหรับท่านที่พับมาถึงตรงนี้ด้วยกันก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่มาพับด้วยกันแล้วก็ ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดอะไรก็ได้นะ <laughs> กดอะไรก็ได้นะครับสักอย่าง โอเคครับยังไงเดี๋ยวไว้พบกัน คลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชม เป็นไงครับเดี๋ยวไว้พบกันคลิปวิดีโอต่อไปครับผมสวัสดีครับ นี่ สองหัวสองหัว นี่นี่